ฟ้าเพิ่นส่งมา ให้พอ คนนี้ละเนาะที่อ้ายฮักแฮงพอปาน
มอบเครื่องขยายให้กับทางวัดห้วยแม่ไข นะครับ เป็นที่ได้รับบุญรับกุศลพร้อมๆกันนะครับ ในงานฟัง เกี่ยวกับยกช่อฟ้าเบิกเนตรนะครับก็จะเริ่มขึ้น ในวันที่ 17 18 กุมภาพันธ์นะครับก็ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธา นะครับที่ร่วมจิตร่วมใจ นะครับได้ช่วยกันสร้างพระวิหารหลังนี้นะครับให้เสร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับก็ มา ทำการยกช่อฟ้าและก็พร้อมกับเบิกเนตรนะครับ พร้อมๆกัน พระอีก3 องค์ด้วยกันนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับก็ พ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาที่จะร่วมสละจตุปัจจัย เกี่ยวกับ ร่วมกัน ซื้อเครื่องขยายถวายวัดห้วยแม่ไข นะก็ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับก็เป็นที่น่าพอใจ นะครับ เครื่องขยายเครื่องนี้นะครับจะมาไว้ใช้เวลาฟังเทศน์นะครับแล้วก็ มีงานเกี่ยวกับทอดพระป่าทอดกฐินนะครับก็ อาจจะใช้เครื่องขยายเครื่องนี้นะครับ สำหรับเครื่องขยายเครื่องนี้นะครับซื้อจากบริษัทนะครับ นากาชินะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในเมืองไทยเป็นของคนไทยนะครับแล้วก็ หลังการ ซื้อนะครับก็จะมี การดูแลนะครับ เป็นเวลา7 วันนะครับถ้าเครื่องพังนะครับก็ อาจจะเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ประกันอีก1 ปีนะครับ สำหรับเครื่องขยายนะครับส่วนลำโพงนั้น ไม่ประกันนะครับอันนี้ก็เป็น ที่น่าพอใจนะครับเครื่องขยายเครื่องนี้ก็จะได้มาใช้ในงานยกช่อฟ้านะครับเบิกเนตรไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียต้อยนะครับ ซึ่ง เป็นบริษัทที่บริการเกี่ยวกับเครื่องขยายเสียงนะครับกลางแจ้งนะครับอันนี้ดูคลิปดูวิดีโอ นะครับพร้อมกับ ได้สั่งซื้อนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้ก็ เป็นที่น่ายินดีนะครับซื้อของคนไทยใช้ของคนไทยนะครับ เงินทองไม่รั่วไหลไปไหนนะครับเพื่อพัฒนาประเทศไทยนะครับอันนี้ บรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธานะครับก็คงจะภูมิใจนะครับที่ได้เครื่องเสียงเครื่องขยาย มาไว้ประจำที่วัดห้วยแม่ไข นะครับอันนี้ก็เป็นการดีนะครับก็ด้วยจตุปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาร่วมช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ในวันงานก็มานะครับมาร่วมกันยกช่อฟ้าแล้วก็เบิกเนตรนะครับ ในวันที่ 17 นะครับก็ตอนเช้าก็จะมี บวงสรวงเทพ
ฟ้าเพิ่นส่งมา ให้พอ คนนี้ละเนาะที่อายฮักแหงพอปานสวรรค์ปั้น แต่ง ให้เฮาเกิดมา ร่วมสร้างอยากเอิ้นเจ้าว่าที่รัก แต่ยังติดขัดมองเฮาบ่ทันได้เป็นแฟนกัน
ขับตัวบนอยู่ครับขับใช้ mix ขับ
สายแนนความหักอายนั้น
ตอนนี้ใช้ mix ขับอยู่
จักสิฮอดน้องบ่นอ
mix power
อย่าให้คิดต่อหลายเด้อ ใจมันเพ้อแล่นหาแต่เจ้า
มันใช้คู่กัน
สิเอาหัวใจของสาว บ่มีไผอายขอจองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจหำฮีหำฮอนหา เธอ อย่าให้อายรอจนเกิดหูแน่เด้อว่าเจ้า หลาย สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตนั้นสิว่าจังใด สิตกลงปลงใจบ่ ละ หมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิด หัวใจ
สวัสดีครับ บริษัทนากาชิครับ ที่เห็นอยู่ชุดนี้คือ4x4 18 BV นะครับผม ลูกค้าอัปเกรดเสียงกลางเป็น 15 Network เรามาส่งอันที่จังหวัดตากนะครับ สนใจชุดนี้ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมกับบริษัทนากาชิครับ เรารับส่งทั่วประเทศครับผม
สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังใด สิตกลงปลงใจบ่ ละ หมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้า หัวใจ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้โตน้องสิว่าจังใด สิตกลงปลงใจบ่ ละ หมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ เอาบ่แฟนอายสิเป็นให้
เวสสูตรช่วยลดหย่อนภาษีเลือก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุกมองข้ามตีแหกฝ่าวงล้อมลุยเข้ามาฆ่า นึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยดานเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเรื่องโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความลาชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพกองงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์